พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ 20 หน้าที่ 86 ข้อที่ 396 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สันถารสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ อามิสสันถารหนึ่ง ธรรมสันถารหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สันถารสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสันถารสองอย่างนี้ ธรรมสันถารเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสันถารสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ อามิสปฏิสันถารหนึ่ง ธรรมปฏิสันถารหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสันถารสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาปฏิสันถารสองอย่างนี้ ธรรมปฏิสันถารเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอสนาสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ อามิสเอสนา การเสาะหาอามิสหนึ่ง ธรรมเอสนา การเสาะหาธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอสนาสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาเอสนาสองอย่างนี้ ธรรมเอสนาเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริเยสนาสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ อามิสปริเยสนา การแสวงหาอามิสหนึ่ง ธรรมปริเยสนา การแสวงหาธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริเยสนาสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาปริเยสนาสองอย่างนี้ ธรรมปริเยสนาเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริเยตถิสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ อามิสปริเยฏฐิ การแสวงหาอามิสอย่างสูงหนึ่ง ธรรมปริเยฏฐิ การแสวงหาธรรมอย่างสูงหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริเยฏฐิสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริเยฏฐิสองอย่างนี้ ธรรมปริเยฏฐิเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบูชาสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ อามิสบูชาหนึ่ง ธรรมบูชาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบูชาสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาการบูชาสองอย่างนี้ ธรรมบูชาเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ของต้อนรับแขกสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ ของต้อนรับคืออามิสหนึ่ง ของต้อนรับคือธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ของต้อนรับแขกสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาของต้อนรับแขกสองอย่างนี้ ของต้อนรับแขกคือธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสำเร็จสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ ความสำเร็จคืออามิสหนึ่ง ความสำเร็จคือธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสำเร็จสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาความสำเร็จสองอย่างนี้ ความสำเร็จคือธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเจริญสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ ความเจริญด้วยอามิสหนึ่ง ความเจริญด้วยธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเจริญสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาความเจริญสองอย่างนี้ ความเจริญด้วยธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รัตนะสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ รัตนะคืออามิสหนึ่ง รัตนะคือธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รัตนะสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดารัตนะสองอย่างนี้ รัตนะคือธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสะสมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ ความสะสมอามิสหนึ่ง ความสะสมธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสะสมสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาความสะสมสองอย่างนี้ ความสะสมธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความไพบูลย์สองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ ความไพบูลย์แห่งอามิสหนึ่ง ความไพบูลย์แห่งธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความไพบูลย์สองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาความไพบูลย์สองอย่างนี้ ความไพบูลย์แห่งธรรมเป็นเลิศ